สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องวิถีบ้านนอกชาวดินครับ มื้อนี้พามาชมสวนครับผม นี่ครับ ชมสวน เศรษฐกิจพอเพียงครับ มาเบิ่งสวนพ่อเพิ่นเฮ็ดประสบผลสำเร็จแล้วครับ นี่ครับ ครับ ปลูกทุกอย่างครับ ที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกครับ นี่พริกครับผม ปลูกพริก นี่ครับพริก อันนี้ก็พริกครับ มุงผ้าสแลนพร้อมครับผม ปลูกบักม่วงแก้วพร้อมครับคุณครับ บักม่วงแก้ว นี่ครับ กำลังเป็นดอกเป็นหมาก นี่ มีทุเรียนพร้อมครับนี่
มันเมื่อยบูจักแล้วนะ
ทุเรียน
นี่เลยนกอัน ไอ้บักอันแก้วขมิ้นเพิ่นนั่นที่ว่ามันออกหน่วย ไอ้ผู้ต้นผู้ในผลผลิตผู้
ไหนผลวะ
ต้นนี้เพิ่งออกใหม่
อ๋อ
นั่นทุเรียน ครับ 3 ปีแล้วนั่นไปเบิ่งนั่น
นี่ก็ 3 ปี ปลูก
นั่นทุเรียนนั่น
โอ้ ทุเรียนทางในเห็นบ่ครับ
เออ 3 ปี
ทุเรียน
ปลูกที่ได้นี่แม่นบ่จ๊ะ
แม่น
อันนี้มันเป็น อันนี้เขาเอิ้น
นี่เขาอยากได้โชคแล้วมาถือตลอดเด้นี่ บักเขือ บักเขือผีบอกแล้ววันนี้
แน่
นี่ เดี๋ยวพี่หน่อยนี่
53
เออ จังว่าซื้อแน่นี่ สิซื้ออยู่ได้นี่ เรามาให้โชคได้นี่
ตัวหนึ่งเลยนี่
นี่ เหยียบพริก
เหยียบพริกเพิ่นเด้อ
นี่
ครับผม นี่ครับเจ้าของสวนเพิ่นครับ มาชมสวนเพิ่นครับ
สวนทุกอย่างนอกจากนี้ได้
อันนี้ครับ ทางนี้บักพริกครับผม อันนี้จะเป็นมันครับผม มัน
มันเจียวสีใดจ้านี่ มันเจียวสีใดคะนี่
นี่ครับ
สีขาวกับสี
อันนี้พื้นที่นี่ก็อยู่พิกัดไอ้บ้านโนนกอ ตำบลโนนกอ อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ ติดกับเขื่อนสิรินธรนะครับคุณครับ เขื่อนสิรินธรแนมเห็นนะครับผม
นี่ แล้วได้ขายแต่ต้นนี่
ได้
จักปีกว่านะ
อันนี้ครับ
3 ปีมันเป็นหน่วยตั้งแต่
นี่ 3
ม่วงแก้วขมิ้นครับ 3 ปีเห็นว่า
นี่มาเบิ่งหน่อย
นี่ครับ
ค่ะ ตัวนี้เห็นแล้ว
เห็นบ่
นี่ครับพี่น้อง
นี่ นี่
ปาด
อยู่ไฮ่มึงนี่ ไม่เขา
นี่ไหมครับ
ปลูกแก้วขมิ้นนี่ นี่เห็น
นี่ครับ ออกหมากออกหน่วยแล้วครับนี่
3 ปีเป็นหน่วยนี่ บ่ต้องพืชยืนต้นเนี่ยนี่ พื้นที่เนี่ยเดียวกันที่ใส่เนี่ยปลูกนี่ ปลูกเบิ่งบักถั่วกับบักเขือ
ต้องใช้เวลากว่าสิ
นี่ครับ
ลงหลายๆ คือเพิ่น เฮาต้องไป
เออ แล้วหลายปีแล้วเด้นี่ แล้วมานี่ตั้งแต่
นี่ครับ ค่อยๆเฮ็ดไปครับผม
นั่นน่ะ
มีทุเรียนพร้อมนะครับ
นั่นน่ะ ทุเรียนแล้ว 3 ปี
นะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นทุเรียนหน่อยครับ นี่ครับผม ต้นทุเรียนครับ 3 ปีครับผมนี่ นี่นะครับเด้อ ดินเด้อครับนี่ เบิ่งดินครับ ดินทรายล้วนๆ ครับผม นี่ครับ อยากให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งครับผม นี่
เอาหญ้านี่บ่
ขี้ดินทรายปลูกทุเรียนได้แล้วครับนี่ นี่ครับ ทุเรียน
หญ้าบ่ธรรมดาเลยนี่
นี่ครับ นี่ทุเรียนครับ เบิ่งดินครับ นี่ดินขาวๆ นี่ครับผม อันนั้นสิเป็นเขื่อนสิรินธรครับนี่ ติดเขื่อนสิรินธรเลยครับนี่ นี่ ให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งกันเลยครับนี่ เห็นกันเลยครับนี่ ดูดน้ำนี่นะครับ ขึ้นมาหดนี่ นี่ครับ ทุเรียนครับผม ทุเรียนอุบลเด้อครับนี่ อยู่อำเภอสิรินธร จังหวัดอุบลราชธานีครับพี่น้อง ไผว่าทุเรียนปลูกบ่ได้มาเบิ่งเอาเด้อครับ ปีหน้าเพิ่นสิเอาหน่วยแล้วครับนี่ นี่ครับ บ่ทันได้สัมภาษณ์เพิ่นครับ มาถ่ายให้พี่น้อง FC ได้เบิ่งก่อนครับนี่ นี่ครับ นี่ซูมไปเบิ่งได้ครับ นี่ ดินขาวๆ นี่ครับ ครับผม ทางนี้จะเป็นถั่วครับผม นี่ ถั่วครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ถั่วพุ่นนะ สุดแสงหูแสงตาครับผม นี่ครับ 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 พี่น้อง FC ได้เบิ่งครับผม นี่ นี่ครับ
หญ้ากับสวนกับน้ำนี่มันเป็นเลยเกิด
นี่ครับ
หญ้ากับสวน
อันนี้เป็นถั่วฝักยาวครับพี่น้อง
เงานี่ถ้ายังบ่อยากมันขึ้นไปเฮ็ดจังซี่
ทางนี้จะเป็นบักเขือครับผม บักเขือขาวครับนี่พี่น้อง ปลูกบักเขือขาวครับ เต็มเลยครับนี่ เขือขาว ดินขาวๆ นี่เด้อครับนี่ เป็นดอกเต็มเลยครับพี่น้องเอ้ย ครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็จะจบไปเพียงเท่านี้ก่อนเนาะครับเนาะ ยังเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ขอบคุณสำหรับกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับ ฝากเป็นกำลังอกแรงใจนะครับ ฝากติดตามช่องนำครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ